สรุป Republic เมื่อรัฐในอุดมคติของเพลโต ท้าทายให้เราคิดเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปสู่ยุคกรีกโบราณ ที่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างเพลโต ได้นั่งคิดและถกเถียงกับลูกศิษย์ถึงโลกในอุดมคติที่ควรจะเป็นกับหนังสือปรัชญาการเมือง ที่ทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งของโลกอย่าง Republic ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้ามีสถาปนิกผู้วิสัยทัศน์กว้างไกลระดับตำนาน ได้มาร่างแบบแปลนเมืองในฝันที่สมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านการปกครอง การศึกษา ความยุติธรรม และการใช้ชีวิตของพลเมืองทุกคน เหมือนกับคุณกำลังได้นั่งฟังอาจารย์ผู้ชาญฉลาด ที่จะพาคุณไปตั้งคำถามกับทุกสิ่ง ที่เราคิดว่าถูกต้องในโลกปัจจุบัน Republic จะทำให้คุณอยากจะท้าทายความเชื่อเดิมๆ และร่วมกันสร้างโลกที่ดีกว่า แม้จะฟังดูเป็นเรื่องที่ยากก็ตามครับ ทำไมความยุติธรรมถึงเป็นเรื่องเข้าใจยากในโลกที่วุ่นวาย เพลโตเริ่มต้นหนังสือด้วยการชวนให้เรามาตั้งคำถามที่สำคัญที่สุดนั่นคือ อะไรคือความยุติธรรม และทำไมคนเราถึงควรเป็นคนยุติธรรม คำถามเหล่านี้อาจจะดูเรียบง่าย แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงมันกลับซับซ้อน และหาคำตอบได้ยากเหลือเกินครับ เขานำเสนอแนวคิดผ่านบทสนทนาโต้ตอบ ระหว่างโซคราติส คืออาจารย์ของเพลโต กับบุคคลที่มีมุมมองแตกต่างกัน บางคนมองว่าความยุติธรรม คือการทำประโยชน์ให้พวกพ้อง บางคนมองว่าคือการทำตามกฎหมาย และบางคนถึงกับมองว่า ความยุติธรรม คือประโยชน์ของผู้เข้มแข็ง หรือ strongest advantage ซึ่งเป็นแนวคิดที่สะท้อนให้เห็นถึงความฉาบฉวย และเห็นแก่ตัวที่มักจะเกิดขึ้นในสังคม ลองนึกภาพในยุคปัจจุบันที่เราเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมือง สังคม หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน เรามักจะรู้สึกท้อแท้ หรือสิ้นหวังว่า โลกนี้มันช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย เพลโตกำลังชวนให้เรามาสำรวจแก่นแท้ของคำว่ายุติธรรม ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะสามารถสร้างสังคมที่ยุติธรรมได้อย่างไร รัฐในอุดมคติ เมื่อปรัชญาเมธีคือกษัตริย์ เพลโตได้นำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับรัฐในอุดมคติ ที่เขาเชื่อว่าจะนำไปสู่สังคมที่ยุติธรรม และมีความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งแตกต่างจากรูปแบบการปกครองที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง โดยเขาได้แบ่งโครงสร้างของรัฐออกเป็น 3 ชนชั้นหลักๆ เปรียบเทียบกับส่วนต่างๆ ของจิตวิญญาณมนุษย์ คือ ชนชั้นนักปกครอง Guardian or Philosopher Kings เปรียบเทียบกับสติปัญญา Reason ในจิตวิญญาณ คนกลุ่มนี้คือ ผู้ปกครองที่ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นด้านปรัชญา คณิตศาสตร์ ดนตรี และการออกกำลังกาย พวกเขาไม่ได้แสวงหาอำนาจหรือความมั่งคั่ง แต่แสวงหาความจริงและความดีงามเท่านั้น และปกครองด้วยปัญญาและเหตุผลเท่านั้น เหมือนกับ CEO ในปัจจุบันที่ไม่ได้สนใจแค่กำไรบริษัท แต่สนใจที่จะสร้างนวัตกรรมที่ดีที่สุดเพื่อมนุษยชาติ ซึ่งหาได้ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร ชนชั้นนักรบ Auxiliaries or Warriors เปรียบเทียบกับความกล้าหาญ Spirit ในจิตวิญญาณ คนกลุ่มนี้คือผู้พิทักษ์รัฐ มีหน้าที่ในการปกป้องประเทศชาติและรักษาความสงบเรียบร้อย พวกเขาได้รับการฝึกฝนด้านการทหารและมีวินัยสูง ชนชั้นผู้ผลิต Producer or Worker เปรียบเทียบกับความปรารถนา Appetite ในจิตวิญญาณ คนกลุ่มนี้คือพลเมืองทั่วไปที่มีหน้าที่ในการผลิตสินค้าและบริการเพื่อหล่อเลี้ยงสังคม ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ช่างฝีมือ หรือพ่อค้า เพลโตเชื่อว่าสังคมจะยุติธรรมก็ต่อเมื่อแต่ละชนชั้นทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ และที่สำคัญที่สุดคือปรัชญาเมธี คือผู้ที่ควรจะปกครองรัฐ เพราะพวกเขาเท่านั้นที่มีปัญญาที่จะมองเห็นความดีงามและความยุติธรรมที่แท้จริง และนำพารัฐไปในทิศทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้เขายังเน้นเรื่องการศึกษาที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพ และมีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมจิตวิญญาณของแต่ละชนชั้นให้เป็นไปตามอุดมคติ นี่แค่ส่วนหนึ่งของโครงสร้างรัฐที่เพลโตจินตนาการขึ้นมาเท่านั้นนะครับ ยังมีเรื่องบทบาทของผู้หญิง ครอบครัว ศิลปะ และบทลงโทษที่เขาก็ได้กล่าวถึงอย่างละเอียด ถ้ำคือมายา ปัญญาคือแสงสว่าง แก่นแท้ของ Republic ไม่ได้แค่นำเสนอรูปแบบการปกครองในอุดมคติ แต่มันคือการชวนให้เรามาตั้งคำถามกับโลกที่เราอาศัยอยู่ และค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เราเห็น เพลโตนำเสนออุปมานิทานเรื่องถ้ำหรือ Allegory of the Cave ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ปรัชญา เพื่ออธิบายว่า มนุษย์ส่วนใหญ่ก็เหมือนนักโทษที่ถูกล่ามโซ่อยู่ในถ้ำมองเห็นแค่เงาที่สะท้อนบนผนังถ้ำแล้วคิดว่าเงานั้นคือความจริง มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะหลุดพ้นจากโซ่ตรวน ออกไปเห็นแสงสว่างภายนอกถ้ำและค้นพบความจริงที่แท้จริง ซึ่งก็คือแบบหรือ Forms นั่นเองครับ คนเหล่านั้นแหละคือปรัชญาเมธีที่มีหน้าที่กลับมาบอกเล่าความจริงให้เพื่อนร่วมถ้ำฟัง แม้ว่าเพื่อนร่วมถ้ำจะไม่เชื่อ หรืออาจจะโกรธแค้นก็ตาม ลองนึกภาพคนในยุคนี้ที่ติดอยู่ใน Echo Chamber หรือฟองสบู่ข้อมูลในโซเชียลมีเดีย เห็นแต่สิ่งที่อยากเห็น เชื่อแต่สิ่งที่อยากเชื่อ โดยไม่เปิดรับมุมมองอื่น หรือไม่พยายามค้นหาความจริงด้วยตัวเอง เพลโตกำลังบอกเราว่า นั่นแหละคือถ้ำที่เราติดอยู่ และประโยคเด็ดจากหนังสือที่ผมอยากจะยกมาให้ทุกคนได้ฟัง ซึ่งเป็นประโยคที่สรุปแก่นของปรัชญาการแสวงหาความจริงในเล่มนี้ได้ดีที่สุดก็คือ Unless philosophers become kings, or those now called kings and rulers genuinely study philosophy, and political power and philosophy entirely coincide, cities will have no rest from evils. เว้นแต่ว่านักปรัชญาจะมาเป็นกษัตริย์ หรือผู้ที่ถูกเรียกว่ากษัตริย์และผู้ปกครองในปัจจุบัน จะศึกษาปรัชญาอย่างจริงจังและเพียงพอ และอำนาจทางการเมืองกับปรัชญาจะสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ มิฉะนั้น เมืองต่างๆ จะไม่วันหลุดพ้นจากความชั่วร้าย ประโยคนี้มันทั้งลึกซึ้งและท้าทายมากนะครับ มันบอกว่าตราบใดที่เรายังปล่อยให้คนที่ไร้ซึ่งปัญญา ไร้ซึ่งความจริงใจและไร้ซึ่งเหตุผลมาปกครอง เราก็จะไม่วันสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้ และมันคือการชวนให้เราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของปัญญาในการขับเคลื่อนสังคมให้ไปข้างหน้าครับ ท้ายที่สุดแล้ว Republic ไม่ใช่แค่หนังสือปรัชญาการเมือง แต่มันคือคู่มือการใช้ชีวิต ที่จะช่วยให้คุณคิดวิเคราะห์ได้อย่างลึกซึ้ง เข้าใจมนุษย์และสังคม และมีส่วนร่วมในการสร้างโลกที่ดีกว่าเดิม โดยการเริ่มต้นที่การพัฒนาปัญญาและความยุติธรรมภายในตัวเราเอง ซึ่งผมอยากให้ทุกคนไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านเองเพราะ มันจะเป็นมรดกทางปัญญาที่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลก และวิธีที่คุณใช้ชีวิตไปตลอดกาลครับ นี่แค่ส่วนหนึ่งของแนวคิดอันล้ำลึกในหนังสือเท่านั้นนะครับ กำลังใจและข้อคิดสำหรับคนยุคนี้ เรื่องราวใน Republic ให้ข้อคิดที่สำคัญกับเราในยุคปัจจุบันนะครับ อย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณเห็น ในยุคที่ข่าวสารบิดเบือนเกมไปหมด หนังสือเล่มนี้เตือนให้เราตั้งคำถาม และค้นหาความจริงด้วยตัวเอง เพราะสิ่งที่เราเห็นอาจเป็นเพียงเงาเท่านั้น สร้างความยุติธรรม เริ่มจากตัวเอง การสร้างสังคมที่ยุติธรรมไม่ได้เริ่มจากผู้นำเพียงอย่างเดียว แต่เริ่มต้นจากพลเมืองทุกคนที่มีความยุติธรรมอยู่ในจิตวิญญาณ และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด การศึกษาคือพลัง เพลโตให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างยิ่ง เพราะมันคือเครื่องมือที่จะช่วยให้หล่อหลอมให้คนเรามีปัญญาและคุณธรรม ที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีและสังคมที่ดี Republic ไม่ใช่แค่หนังสือปรัชญาการเมืองนะครับ แต่มันคือคู่มือการใช้ชีวิตที่จะช่วยให้คุณคิดวิเคราะห์ได้อย่างลึกซึ้ง เข้าใจมนุษย์และสังคม และมีส่วนร่วมในการสร้างโลกที่ดีกว่าเดิม ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะเข้าใจแก่นแท้ของความยุติธรรม อยากจะตั้งคำถามกับระบบสังคมที่อยู่รอบตัวคุณ อยากจะพัฒนาปัญญาและมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมที่ดีขึ้น Republic คือหนังสือที่คุณไม่ควรพลาดครับ รับรองว่าคุณจะได้รับทั้งความรู้ แรงบันดาลใจ และอาจจะทำให้คุณอยากจะลุกขึ้นมาเป็นนักปรัชญาในชีวิตประจำวันทันทีที่อ่านจบเลยทีเดียวครับ นี่แค่เศษเสี้ยวของแนวคิดทั้งหมดในหนังสือเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายบทสนทนาที่น่าสนใจ หลายมุมมองที่ชวนให้คิด และหลายข้อถกเถียงที่จะช่วยให้คุณพัฒนาการคิดเชิงวิพากษ์ของคุณได้อย่างก้าวกระโดด ที่รอให้คุณไปค้นพบด้วยตัวเองอีกมากมายครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ